เทคนิคและวิธีการออกเสียงภาษาอังกฤษสำหรับเด็กแรกเกิดถึง สาม ขวบ สำหรับเด็กครูผู้สอนต้องพยายามพูดภาษาอังกฤษที่เป็นคำพูดของตัวเรา ไม่จำเป็นต้องปั้นสำเนียง เพราะการปั้นสำเนียงอาจจะทำให้เสียงไม่ชัด เด็กๆจะฟังไม่รู้เรื่อง การปั้นสำเนียงคือการที่ครูผู้สอนพยายามเลียนเสียงให้เหมือนเจ้าของภาษา ในที่นี้จะกล่าวถึงครูที่เพิ่งเริ่มฝึกสอน และไม่มีพื้นฐาน การออกเสียงที่ถูกต้อง จึงขอแนะนำให้ออกเสียงตามปกติได้ในช่วงแรก และสามารถฝึกฝนจนชำนาญ กล่าวคือ เราสามารถออกเสียงตามคำอ่านตรงตามตัวได้ในช่วงแรก เช่น C A T หรือ K A T cat และเมื่อฝึกฝนจนชำนาญ จึงสามารถใส่การออกเสียงตามเจ้าของภาษาลงไปได้ เช่น cat cat หรือถ้าเป็นประโยค เช่น Hello everyone my name is Peter ก็สามารถพูดตามได้เลยค่ะ และเมื่อฝึกฝนจนชำนาญ ค่อยใส่การออกเสียงตามเจ้าของภาษาลงไปได้ดังนี้ Hello everyone my name is Peter.